สวัสดีครับพบกับผมท่องเที่ยวรถไฟทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการกางโต๊ะและพับโต๊ะ เก้าอี้ บนรถอิสลามปรับอากาศแดวูนะฮะ ครับวันนี้ผมจะมารีวิวด้านหลังนะฮะ คือเป็นการ กางโต๊ะและพับโต๊ะนะฮะ อันนี้มีอีกแบบรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ครั้งก่อนผมรีวิวที่ กางโต๊ะโอ้กำลังที่ก็พับนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะ นี่คือตัวหมุนนะฮะ กางโต๊ะนะ ตั้งแต่ซ้ายหรือขวาก็ได้ลองดู กางโต๊ะนะครับ อันนี้คือ ที่วางแก้วเป็นที่วางของผมสาธิตให้ดูเดี๋ยวผมวาง power bank ฮะ วาง power bank ครับ อีกครั้งก็เป็นการพับโต๊ะขึ้น นะ มัน นี่ครับ แล้วแต่ คืออย่างนี้ก็ได้ กางโต๊ะนะ ก็เก็บขึ้น ครับ แล้วแต่นะหรืออย่างนี้ก็ได้นะ ครับแล้วก็กางโต๊ะก็พับโต๊ะนะ ทำได้หมุนทิศทางได้ หลายรูปแบบนะ อันนี้เป็น ใส่ของพวกกระจิกกระจอกอะไรนิดหน่อยนะ อันนี้เป็นที่วางเท้าอุปกรณ์ที่พับขึ้นได้ คือ พับขึ้นนะ ตอนหลังนี่ที่วางเท้าคือสามารถพับขึ้นได้นะครับ ถ้าเป็นรถด่วนพิเศษอิสลามปรับอากาศสปรินเตอร์นะฮะถ้าเป็นรุ่นของอังกฤษเนี่ยจะไม่มีนะ อันนี้เป็นรถด่วนพิเศษอิสลามปรับอากาศแดวูนะฮะ อันนี้ครับที่วางสาธิตคือวางเท้าลงนะ เลยผมขอวางข้างนะครับแล้วก็วางเท้าได้สบายนะครับ นี่ครับตัวรถนะครับ ครับแค่นี้นะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ไหนอย่าลืมกดติดตามคลิปท่องเที่ยวรถไฟทาง YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe